ที่นี้ ไม่ใช่ ไฟ ที่เกิด จากเตาแก๊ส หรือไฟ ที่เกิดจากการเผา ฟืนเผาถ่าน เผาไม้ หรือวัสดุอื่นๆไฟในที่นี้ ก็คือคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า หรือความร้อน ที่อยู่ใน ขันธ์ห้า หรืออยู่ในร่างกายของมนุษย์ ในร่างกายของมนุษย์ ประกอบด้วย คลื่นแม่เหล็ก ไฟฟ้า ซึ่ง จะอยู่ที่ สมอง และหัวใจ คลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า เป็นตัวนำเสียง เสียงก็คือ คำสอน ที่ออกจากพระโอษฐ์ ของพุทธองค์ ในที่นี้ ก็คือ อริยสัจ